ทุกคนครับนี่คือ smartphone จากแบรนด์ TCL ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง smartphone ที่หลายๆคนน่าจะรู้สึกว้าว รองรับการใช้งาน ห้าจี แบบ เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี แบตมีมาให้ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์กล้องหลัง สาม เลนส์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้คือ TCL 20 R ไฟว์ จี ครับ smartphone จาก TCL ตอนนี้เข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ เยอะสุดครับ ผมแม็กเองครับ รีวิววันนี้ครับเราจะมาว่าด้วยเรื่อง smartphone ห้าจี ราคาจับต้องได้กันครับ วันนี้ครับตามชื่อคลิปครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมจะได้มารีวิว smartphone จากค่ายนี้ แน่นอนครับ ถ้าพูดถึง TCL ครับ ภาพจำของเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้จักกันกับภาพลักษณ์ที่เป็นผู้ผลิตสมาร์ททีวีใช่ไหมครับ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่า TCL เนี่ยเขาได้มาจับตลาด smartphone ได้สักพักแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ในบ้านเรา TCL ได้เข้ามาทำตลาดในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขามีตัวแทนวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีศูนย์บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง smartphone ห้าจี ที่มาพร้อมกับสเปคและราคาที่จับต้องได้จากแบรนด์ TCL กันกับในรุ่นนี้เลยครับ TCL 20 R ไฟว์ จี หรือว่า TCL 20 R ห้าจี นั่นเองครับ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเรานะฮะ รุ่นนี้ถ้าถามว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ แน่นอนครับตามชื่อของเขาเลยนะครับ ในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับการรองรับการใช้งานแบบ ห้าจี ทั้งการใช้งานแบบ เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ รองรับการใช้งาน ห้าจี Standalone ยังมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี ที่รองรับการใช้งาน ห้าจี แบบ Dual SIM รุ่นนี้ได้หน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว Refresh Rate จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และก็มาพร้อมกับค่า Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ เอาใจสายเกม ทัชรวดเร็วว่องไว ตอบสนองได้ทันตาแน่นอน ในส่วนของกล้องครับ รุ่นนี้ครับยังมาพร้อมกับกล้องที่ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็ม รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง สาม เลนส์แบบ เอ ไอ Camera กล้องหลัก สิบสาม ล้าน มาพร้อมกับเลนส์ depth สอง ล้าน และก็มาพร้อมกับเลนส์ macro สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้ามีมาให้ แปด ล้าน มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด Based on TCL ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ มีแบตมาให้ สี่พันห้าร้อย ทั้งหมดนี้คือสเปคที่คุณจะได้สำหรับเจ้า TCL 20 R ไฟว์ จี รุ่นนี้จากแบรนด์ TCL นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนก็แล้วกัน ก่อนที่เราจะมาเจาะลึกทั้งเรื่องการใช้งานแล้วก็เรื่องของสเปค ว่าในรุ่นนี้เนี่ยฮาร์ดแวร์ข้างในที่เขาใส่มาให้การรองรับการใช้งาน ห้าจี เป็นยังไงบ้างสำหรับแพ็กเกจกล่องนะครับ เจ้า TCL twenty R ไฟว์ จี รุ่นนี้เนี่ยแพ็กเกจกล่องหลักๆนะครับจะมาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาว รุ่นนี้ผมต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าผมไม่ทราบราคาจริงๆนะครับแต่ว่าทาง ที ซี แอล เนี่ยเขาแจ้งว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น smartphone ที่มาพร้อมกับการใช้งานที่รองรับ ห้าจี ในราคาที่จับต้องได้ เอาเป็นว่าเรื่องของราคาเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าราคาจะจับต้องได้จริงๆหรือเปล่า หน้าตาแพ็กเกจกล่องของรุ่นนี้ครับโทนสีกล่องหลักๆจะมาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาวนะครับตรงนี้มีโลโก้ TCL ที่หลายๆคนคุ้นเคยสลักเอาไว้เป็นตัวหนังสือสีแดง มีคำว่า TCL 20R ไฟว์ จี สลักเอาไว้แล้วก็มีตัวเครื่อง ในรุ่นนี้ถ้าผมดูไม่ผิดจะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดสองสีได้แก่สี grey ที่ผมเอามารีวิวในคลิปนี้แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสี blue ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับมีบอกรายละเอียดต่างๆเลขตัวเครื่องนู่นนี่นั่นนะครับข้างๆรุ่นนี้ครับมีคำว่า TCL 20R ไฟว์ จี สลักเอาไว้แล้วก็ในรุ่นนี้ครับยังรองรับการใช้งานหรือว่ามาพร้อมกับระบบเสียงแบบ Hi-Res Audio ด้วยด้านหลังพอเราพลิกมาครับเราก็จะเห็นจุดเด่นต่างๆของ smartphone รุ่นนี้ครับรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วนะฮะความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus Refresh Rate จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์รับการใช้งาน ห้าจี Dual SIM แบตเตอรี่ที่มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็นแบบ แปด Core นะครับหรือว่า Octa Core นั่นเองนะครับลักษณะกล่องครับพอเราแกะออกมานะครับจะเป็นการดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นจริงๆแล้วเราจะเห็นตัวเครื่องห่อพลาสติกมาแบบนี้แล้วก็พอเราเปิดมาด้านในเราจะเห็นสติ๊กเกอร์หน้าตาแบบนี้ที่มีตัว อี เอ็ม ไอ นะครับสลักเอาไว้นั่นเองมีเข็มจิ้มซิมมาให้หนึ่งอันนะฮะเข็มจิ้มซิมบอกเลยเฟี้ยวฟ้าวมากๆนะครับมาพร้อมกับรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับทีวีเขาเลยแล้วก็มีสมุดคู่มือแล้วก็ใบรับประกันมาให้นะครับรุ่นนี้การใช้งานรองรับการใช้งานเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับรองรับการใช้งาน Dual SIM แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเลือกระหว่าง Memory Card หรือว่าใส่ซิมการ์ดตัวเครื่องนะฮะที่ผมได้มามี ROM มาให้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีสมุดมาให้อีกหนึ่งเล่มรวมแล้วสมุดที่เขาให้มามีมาให้สามเล่มมีฟิล์มและเคสแถมมาให้ภายในกล่องเลยครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะหลังจากซื้อไป ไม่ต้องไปหาซื้อเคสซื้อฟิล์มเคสที่แถมมาเป็นเคส ที พี ยู ครับหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นเคสใสๆถือว่าแถมมาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะส่วนฟิล์มครับเป็นฟิล์มใสธรรมดานะครับฟิล์มที่แถมมาก็จะตรงรุ่นด้านในมีอะแดปเตอร์จ่ายไฟขนาดเล็กมาให้ครับสีดำๆแบบนี้แถมมาเป็นแบบ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับแล้วก็มีสายชาร์จที่เป็นแบบ Type C สีดำแถมมาให้หูฟังด้านในไม่มีมาให้หลักๆแล้วนะครับตอนที่คนซื้อคุณจะได้เคสได้ฟิล์มได้อะแดปเตอร์จ่ายไฟเป็นแบบ สิบ วัตต์หรือว่า ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับมีสายชาร์จ Type C มาให้แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมกับสมุดคู่มือการใช้งานมาให้ทั้งหมดสามเล่มเคสครับ เวลาที่เราใส่นะฮะที่แถมมาก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับกันตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีแล้วก็พอร์ตการใช้งานก็เว้นไว้ให้ดีมากๆตรงเคสยื่นออกมาจากหน้าจอเล็กน้อยแล้วก็เคสแอบเสียดายอย่างหนึ่งนะครับตอนที่เราใส่เนี่ยมันไม่ได้กันเลนส์กล้องนะตอนที่ทุกคนซื้อก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเลนส์กล้องมันจะยื่นออกมาจากตัวเครื่องเยอะพอสมควรด้านหลังก็มีการเว้นสแกนลายนิ้วมือมาให้เรียบร้อยหน้าตาตอนที่คนใส่เคสก็จะประมาณนี้นะกดโน่นนี่นั่นก็ถือว่ากดได้แบบสะดวกสบายนะครับกดได้แบบง่ายๆไม่ต้องลงแรงมากถือว่าใช้ได้เลยนะต่อมาสำหรับดีไซน์ครับในเรื่องของดีไซน์ครับ TCL 20R ไฟว์จี รุ่นนี้ถ้าพูดถึงดีไซน์นะครับจะเป็น smartphone ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วตัวเครื่องที่มามีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับมีขนาดกระทัดรัดแล้วก็เวลาที่เราจับใช้งานมือเดียวเนี่ยจับใช้งานได้สะดวกมากๆวัสดุโดยรวมนะครับฝาหลังแล้วก็หน้าจอเนี่ยเท่าที่ผมดูเป็นพลาสติกแน่นอนนะครับด้านหลังมาพร้อมกับพื้นผิวแบบด้านอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนะเวลาที่เราจับใช้งานแบบเครื่องเปื่อยๆนะฮะด้านหน้านะครับอันนี้ผมไม่ทราบนะว่าวัสดุที่เขาให้มาเป็นอะไรแต่คิดว่าน่าจะมาพร้อมกับกระจกที่เป็น Gorilla Glass แล้วก็หน้าจอมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นแบบ สองจุดห้า ดี สีสันหน้าจอให้มาดีมากๆรุ่นนี้อย่างที่บอกไปตามสเปคมาพร้อมกับจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็มีค่า Touch Sampling Rate มาให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับส่วนหน้าจอความสว่างที่ให้มาในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับความสว่างอยู่ที่ ห้าร้อย นิตเรื่องของหน้าจอนะครับเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีชื่อเรียกว่า V-Notch Display นะครับบริเวณหน้าจอจะมีติ่งเล็กๆอยู่ตรงนี้แล้วก็ค่า เอ็น ที เอส ซี ที่ให้มาในรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าจอการออกแบบก็ถือว่าใช้ได้นะครับขอบจอบางแล้วก็สีสันหน้าจอให้มาดีมากๆการทัชถ้าถามผมว่าทัชเป็นยังไงบ้างผมกล้าพูดเลยว่าเรื่องการทัชสามารถไปเทียบกับ smartphone ที่เป็นเจ้าตลาดได้แบบสบายๆนะครับทัชติดนิ้วมากๆสำหรับ smartphone รุ่นนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูครับเขาจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า เอ็น เอ็กซ์ ที Vision ถามว่ามันดียังไงครับพอเราเปิดขึ้นมาเราก็จะเห็นการตั้งค่าเกี่ยวกับหน้าจอการตั้งค่าต่างๆครับใน เอ็น เอ็กซ์ ที Vision นะครับเขาก็จะมาช่วยปรับปรุงในเรื่องของภาพนะครับทำให้ภาพคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับต่อให้ความละเอียดจอเขาให้มา เอช ดี Plus พอเราเปิดโหมดนี้ปุ๊บครับความคมชัดเฉดสีทำออกมาได้ดีทันทีการรับชมวิดีโอก็ยังมาเพิ่มเรื่องของประสิทธิภาพวิดีโอทำให้มี dynamic แล้วก็ทำให้สีสันของวิดีโอดูสดสวยงามมากยิ่งขึ้นหน้าจอครับเราสามารถปรับโทนสีต่างๆได้นะครับสำหรับใครที่ซีเรียสนอกจากนั้นครับยังมาพร้อมกับโหมดอ่านหนังสือแล้วก็มีโหมดรักษาสายตาที่จะมาช่วยเรื่องของการตัดแสงสีฟ้าทำให้สายตาของเราไม่เสียตอนที่เราใช้งานกลางแจ้งตัว เอ็น เอ็กซ์ ที Vision ก็ยังช่วยเรื่องของความสว่างทำให้หน้าจอของรุ่นนี้สู้แสงแดดได้เป็นอย่างดีน้ำหนักครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบหก กรัม แล้วก็ความบางตัวเครื่องครับ ตามสเปครุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ เก้า มิลลิเมตร ลำโพงรุ่นนี้ที่ให้มา มาพร้อมกับลำโพงเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น พอร์ตต่างๆที่ให้มาครับ เริ่มจากด้านบนครับมีพอร์ตรูฟัง สามจุดห้า มาให้ รองรับระบบเสียงแบบ Hi-Res Audio มีไมค์ตัดเสียง ด้านขวามีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power ครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีสล็อตใส่ซิมนะครับ อย่างที่ผมบอกไป รุ่นนี้รองรับการใช้งานแบบ Hybrid Slot ใส่ได้ สอง ซิม ไม่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้ ถ้าใส่ซิมเดียว สามารถเพิ่ม Memory Card ได้ ตรงกลางตัวเครื่องด้านล่างครับ มีพอร์ต Type C สองจุดศูนย์ มาให้ครับ มีตำแหน่งลำโพงมาให้ หนึ่ง ตัว แล้วก็มีตำแหน่งไมโครโฟนมาให้ หนึ่ง ตัว ส่วนด้านหลังมีเซ็นเซอร์การลายนิ้วมือมาให้ มาพร้อมกับระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าด้วย การสแกนลายนิ้วมือในรุ่นนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะฮะ ทัชปุ๊บติดปั๊บ ทัชปั๊บติดปุ๊บ ไม่มีปัญหาการใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอน เรื่องของสเปคอย่างที่ผมบอกไป TCL 20R ไฟว์ จี รุ่นนี้เนี่ยถ้าพูดถึงสเปค เรื่องของสเปคก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ นอกจากที่เขาจะชูจุดเด่น การใช้งานที่เป็น ห้า จี แบบ เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ ถามว่ารุ่นนี้ตอนที่คนซื้อได้สเปคอะไรบ้าง รุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี สถาปัตย์ขนาด เจ็ด นาโนเมตร ประหยัดพลังงานถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยเรื่องของความแรงในการเล่นเกม แน่นอนครับ พอมันมีสถาปัตยกรรมที่มีชิปที่เล็กขนาดนี้นะครับ เวลาที่เราใช้งาน เวลาที่เราเล่นเกม ตัวเครื่องจะร้อนน้อยแล้วก็ประหยัดแบตมากยิ่งขึ้น แรมที่มาครับรุ่นนี้มีแรมมาให้ สี่ กิก เป็นแบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ความจำรุ่นที่ผมได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ คิดว่ารุ่นที่นำเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ แบตอย่างที่ผมบอกไปครับ มีแบตมาให้ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวแบบ สิบ วัตต์ อะแดปเตอร์แถมมาให้ ห้าโวลต์ สอง แอมป์ภายในกล่อง แล้วก็ Android ที่ให้มา มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ครอบทับด้วย TCL ยู ไอ สามจุดศูนย์ การใช้งานรุ่นนี้ผมรู้สึกประทับใจมากๆ แน่นอน Based on TCL สามจุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ หลังจากที่ได้ smartphone รุ่นนี้มาใช้นะครับ ถามว่าหน้าตา ยู ไอ รุ่นนี้หลักๆเป็นยังไง หน้าตา ยู ไอ หลักๆ ปัดมาทางด้านซ้าย มีหน้าที่เราสามารถที่จะค้นหาข่าวสารต่างๆ หรือว่าพิมพ์เพื่อที่จะค้นหาผ่าน Google ได้เลย ดึงลงมา เราสามารถเปิดฟีเจอร์ เอ็น เอ็กซ์ ที Vision ได้ สามารถเปิดการใช้งาน ห้าจี ได้ ปิดการรบกวนได้ มีบลูทูธมาให้เปิดไฟฉาย สามารถแคสภาพขึ้นหน้าจอได้นะครับ มีระบบประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่าประหยัดแบตเตอรี่ มีโหมดรักษาสายตานะครับ โหมดแสงน้อย มีขอบเขตต่างๆนะครับ หรือว่าแชร์ hotspot นั่นแหละ มีการบันทึกวิดีโอมาให้นะครับ รองรับการบันทึกเป็นแบบความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ แล้วก็รองรับการใช้งาน เอ็น เอฟ ซี หน้าตั้งค่าครับ เข้ามาที่ระบบครับผม เราก็จะเห็นชื่อรุ่นนะฮะ เห็นการอัปเดตระบบต่างๆนะครับ ในรุ่นนี้เราสามารถอัปเดตผ่าน โอ ที เอ ได้ เรื่องของการลอยแพไม่ต้องกลัว การใช้งานต่างๆที่เป็นไฮไลท์เท่าที่ผมลองใช้นะครับ ก็จะมีปุ่มการใช้งานท่าทางนะครับ ที่เราสามารถที่จะปรับในส่วนของปุ่มนำทางได้ ซ่อนแถบได้ การใช้งานคุณสมบัติขั้นสูงครับ มีให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลย รุ่นนี้มีโหมดเกมมาให้นะฮะโหมดเกมก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้งานเครือข่าย มีเกมโทโบมาให้นะครับ แล้วก็มีการบล็อกการแจ้งเตือนต่างๆมาให้สำหรับการใช้งานโหมดมือเดียว มีการโคลนแอปนะครับ เราสามารถโคลนแอปหลักๆ พวก Facebook Instagram Line Messenger WeChat Skype อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถโคลนได้เลย ใช้งานพร้อมกัน สอง แอปได้ แล้วก็การแคปหน้าจอในรุ่นนี้นะครับ เราก็สามารถลากลงมา สาม นิ้วแบบนี้เพื่อที่จะแคปหน้าจอได้เลย เรื่องของโหมดเกมครับ ผมพาทุกคนมาดูนิดหนึ่ง โหมดเกมจริงๆแล้วหน้าตาหลักๆจะประมาณนี้เลยครับ ตอนที่เราโหลดเกมเสร็จ โหมดเกมจะมีให้เราสามารถปรับเกมโทโบได้ บล็อกการแจ้งเตือนได้ แล้วก็มีให้เราปรับในส่วนของประสิทธิภาพเครือข่ายได้ การตั้งค่าต่างๆโหมดเกมก็อย่างที่ผมพามาดูหน้าตาหลักๆก็ประมาณนี้ ใครที่อยากจะให้เล่นเกมลื่นๆ แนะนำให้เปิดเกมโทโบ ผลคะแนนต่างๆรุ่นนี้ครับ เท่าที่ผมลองทดสอบครับ เรื่องของผลคะแนน AnTuTu Benchmark ครับ สามารถทำได้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน แล้วก็มีคะแนน จี พี ยู ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันยี่สิบ คะแนน คะแนนระดับนี้ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้แบบสบายๆ คะแนน Geekbench ไฟว์ ครับ เท่าที่ผมลองครับ ในรุ่นนี้สามารถทำคะแนน Single Core ได้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน แล้วก็สามารถทำคะแนน Multi Core ได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คะแนน เซ็นเซอร์ต่างๆครับ รุ่นนี้ครับ เสียดายนิดนึงจะไม่มีเซ็นเซอร์ gyroscope มาให้ ส่วนการรองรับการ touch screen รุ่นนี้ครับ รองรับการ touch screen ได้สูงถึง สิบ จุด เรื่องของการปรับ frame rate ครับ เราสามารถปรับเป็นการใช้งานแบบอัตโนมัติ หรือว่าเราสามารถปรับ หกสิบ หรือว่า เก้าสิบ เฟรมได้ พอเราปรับการใช้งานเป็นแบบอัตโนมัติเนี่ย มันก็จะมาช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้รอยบากเราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ว่าเราอยากจะปิดหรือว่าเราอยากจะเปิด สามารถเปิดในส่วนของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้ หรือว่าซ่อนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้นะครับ เลือกการตั้งค่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ต่างๆได้ ตัวหนังสือครับ รุ่นนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ สามารถปรับตัวหนังสือได้ใหญ่มากๆ เวลาที่เราใช้งานพวก Facebook อ่าน Facebook อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือก็จะใหญ่ตาม ถือว่าเหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน ห้าจี ในราคาที่จับต้องได้แล้วก็หา smartphone ที่สามารถปรับตัวหนังสือได้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ทุกคนดูครับ ลื่น smooth มากๆ หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ที่ให้มา ไม่ว่าคุณจะเล่น YouTube คุณจะเล่น TikTok การใช้งานนะครับ smooth ลื่นไหลแน่นอน Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์บวกกับค่า Touch Sampling Rate ที่ให้มา หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ตอบสนองทุกการสัมผัสแน่นอนครับ ส่วนการเล่น ไอ จี ครับก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีครับสำหรับ smartphone รุ่นนี้เปิดดู ไอ จี นะครับเลื่อนซูมภาพอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมลองใช้งานมาระยะหนึ่งทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวการกระตุกอาการค้างไม่เจอเลยนะฮะใครที่เล่น ไอ จี บ่อยๆกังวลว่าเฮ้ยเครื่องมันจะค้างกระตุกหรือเปล่าผมกล้าพูดเลยครับว่าเท่าที่ผมลองใช้งานมาระยะเวลาหนึ่งอาการค้างอาการกระตุกไม่มีเลยไม่ว่าคุณจะเปิด story ดูแบบนี้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับ smartphone รุ่นนี้ครับการใช้งาน Netflix รุ่นนี้ครับสำหรับใครที่เป็นสายคอนเทนต์ในรุ่นนี้ครับการใช้งาน Netflix จะรองรับเพียงแค่แบบ แอล สาม หรือว่าความละเอียดที่เป็น สามร้อยหกสิบ พี หรือว่า เอช ดี เท่านั้นถามว่าเป็นยังไงบ้างเท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับเรื่องของความคมชัดถ้าใครที่คาดหวังว่าอยากจะให้ภาพคมๆเหมือนกับ smartphone ที่มาพร้อมกับ แอล หนึ่ง เนี่ยคุณจะต้องทำใจไว้ก่อนเลยเพราะว่าเท่าที่ผมลองนะครับความคมชัดไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของเฉดสีที่ได้ต้องยอมรับไปว่าโทนสีจอที่ได้ในการดูคอนเทนต์ในการดูแอปสตรีมมิ่งต่างๆสำหรับฟีเจอร์ที่มีให้ปรับอย่าง เอ็น เอ็กซ์ ที Vision เนี่ยมันครอบคลุมการดูคอนเทนต์หรือว่าการใช้งานต่างๆได้เกือบทุกแอปเลยเท่าที่ผมลองใช้งานมาสีจอสดมากตอนที่ดูคอนเทนต์อีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมจะมาพูดให้ฟังและเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกโดนใจและคิดว่าน่าจะโดนใจสายเกม ที ซี แอล ยู ไอ นะครับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจคือการใช้งาน Multi Window นะครับถามว่ามันเจ๋งยังไงผมพูดได้เลยครับว่าเทียบกับ smartphone ที่เป็น inter brand หรือว่าค่ายดังๆได้แบบสบายๆเพราะว่าเท่าที่ผมลองในรุ่นนี้ครับผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมผมเป็นคนที่เล่นเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ ถึงอาจจะไม่ได้บ่อยมากแต่ว่าก็เข้าไปบอทบ้างรุ่นนี้สิ่งที่น่าสนใจครับเราสามารถเลือกเปิด Multi Window ได้วิธีการใช้งานง่ายๆครับให้เราลากแอปไปมุมขวาแบบนี้นะฮะเกมที่เราบอทเอาไว้ครับก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้ซึ่งหน้าต่างลอยเราสามารถที่จะปรับนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเราสามารถปรับได้แบบขนาดเล็กเล็กจนแบบเราสามารถที่จะดูพวกหนังหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆได้เลยเพื่อนปรับลงมาใช้จีบนิ้วก็ได้หรือว่าลากเหมือนผมก็ได้ผมลองแบบขำๆผมเนี่ยสามารถที่จะเล่น อาร์ โอ เอ็กซ์ พร้อมกับเล่น อาร์ โอ วี ได้เป็นสายคอนเทนต์จะต้องดูพวก Netflix หรือว่าพวกแอปสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะดูแอปสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ บอทเกมไปพร้อมๆกันได้ หรือว่าใครจะแบ่งหน้าจอเล่นเกม สอง เกมพร้อมกันก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน เจ๋งมากๆครับสำหรับการเล่นเกมครับ รุ่นนี้ไหนๆก็พูดถึงการเล่นเกมแล้วเนาะการเล่นเกมรุ่นนี้ครับชิปเซ็ตที่มาแน่นอนครับ MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี เท่าที่ผมลอง พับจี อาร์ โอ วี Free Fire แล้วก็ Genshin Impact Genshin Impact ครับรุ่นนี้เท่าที่ลองนะครับในรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองนะรองรับการเล่นเกม การปรับตั้งค่าอยู่ที่ระดับต่ำสุดนะครับที่ผมแนะนำนะครับ เราก็สามารถเปิด หกสิบ เฟรมได้ การเล่นเกม Genshin นะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ พอเล่นได้อาจจะไม่ได้ลื่นมากนะครับ การตั้งค่าเท่าที่ผมลองนะ อยู่ในระดับต่ำสุดเปิด หกสิบ เฟรม ก็ถือว่าเล่นได้แบบสบายๆ แต่ว่าถ้าใครที่คาดหวังว่าอยากจะให้มันปรับกราฟิกขึ้นมาสูงกว่านี้ ในรุ่นนี้อาจจะทำได้ไม่ดีขนาดนั้น ถ้าเล่นต่ำสุดเปิด หกสิบ เฟรม รุ่นนี้เล่นได้แบบสบายๆ พับ จี ครับรุ่นนี้ครับรองรับการปรับตั้งค่าตามที่คนเห็นเลยครับ กราฟิกปรับได้สูงสุดอยู่ระดับ เอช ดี พับ จี ต้องยอมรับเลยว่าเล่นได้ดีมากครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เท่าที่ผมได้ลองนะฮะ การ touch ไม่ว่าคุณจะ touch สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้ว touch sampling rate ที่ให้มา หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์มีผลมากๆกับการเล่นเกม พับ จี แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่ง รุ่นนี้ไม่มี gyroscope มาให้อาจจะขัดใจสำหรับแฟนๆ พับ จี นิดหนึ่ง ถ้าพูดถึงความลื่นไหล ผมลองปรับภาพกราฟิกเป็นระดับ เอช ดี frame rate สูงนะ ถือว่าเล่นได้ลื่นแล้วก็ frame rate ทำออกมาได้น่าพอใจมากๆ อาร์ โอ เอ็กซ์ ครับ เท่าที่ผมลองเอาไปบอทเล่นๆครับ รุ่นนี้ครับ อาร์ โอ เอ็กซ์ นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ ปรับสักระดับกลางนะครับ เอาไปบอทได้แบบสบายๆนะฮะ มีคนเยอะๆ เอาไปยืนบอทนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ผมบอกเลยว่าบอทได้แบบลื่นๆ แล้วก็เอาไปยืนชนกับพวก Guild War หรือว่า เค วี เอ็น เค วี เอ็ม อะไรของเขาเนี่ยได้แบบสบายๆ อาร์ โอ เอ็กซ์ ถ้าให้ผมแนะนำนะ ปรับสักระดับกลางแล้วก็เปิดคนสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ คน เปิด หกสิบ เฟรม ลื่นๆแน่นอนนะครับ เท่าที่ลองไม่มีอาการกระตุกเลย อีกเกมหนึ่งครับ อาร์ โอ วี ครับสำหรับ อาร์ โอ วี เท่าที่ผมลองครับ รุ่นนี้จะไม่สามารถเปิด หกสิบ เฟรมได้ แล้วก็รับการเปิดภาพอยู่ในระดับกลางๆ ไปจนสูงมั้งเท่าที่ผมได้ลองนะฮะ อาร์ วี frame rate ที่ได้เท่าที่ผมลองครับ อยู่ราวๆประมาณ สามสิบ จนถึง ยี่สิบเก้า ประมาณนี้ ถ้าไม่ได้อัดวิดีโอหน้าจอนะครับ แต่ถ้าอัดวิดีโอหน้าจอรุ่นนี้ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะมีจังหวะที่ frame rate ตกบ้าง อาร์ โอ วี เท่าที่ลองไม่ว่าจะเป็นการออก skill นะครับ การกด skill การลาก skill ต่างๆ ในรุ่นนี้การ touch ที่มา touch ดีมากๆ touch หลุด touch เพี้ยนในการออก skill ไม่มีเลย อาร์ โอ วี เล่นได้อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ frame rate อยู่ ยี่สิบเก้า สามสิบ เรื่องความร้อนครับ รุ่นนี้ผมรู้สึกประทับใจนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าความร้อนทำออกมาได้ดีมาก ยอมรับเลยครับว่า TCL 20R ไฟว์ จี รุ่นนี้ถ้าพูดถึงความร้อน ความร้อนคุมได้ดีมากๆนะครับทุกคนจะว่าผมอวยก็ได้นะครับ เท่าที่ผมลองนะครับ ผมเปิด อาร์ โอ เอ็กซ์ ผมดู Netflix ไปด้วย ปกติแล้วถ้าเป็น smartphone รุ่นอื่นนะ อุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยจะต้องขึ้นแตะประมาณ สี่สิบสามจนถึง สี่สิบสี่ ประมาณนี้ เพราะว่า อาร์ โอ เอ็กซ์ เนี่ยมันค่อนข้างกินสเปค แต่ว่ารุ่นนี้เท่าที่ผมลองนะครับ ใช้งานแบบ Multi Window พร้อมกัน สอง หน้าจอเนี่ย อุณหภูมิตัวเครื่องอยู่ราวๆประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ ประมาณนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ แน่นอนครับ อย่างที่บอกไปช่วงต้นๆคลิป อาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร ก็เลยทำให้คุมความร้อนได้ดีขึ้น แล้วก็เรื่องของการใช้งานนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้งานหนักหน่วงเนี่ย ช่วยได้เยอะมากๆ แบตมีมาให้ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เท่าที่ผมได้ลองใช้นะครับ แบตอึดมากๆ ลองเปิดใช้งาน ห้าจี ใช้งานแบบ Screen On Time ทั้งวันเหลือๆสำหรับ smartphone รุ่นนี้นะครับติดอย่างเดียวชาร์จช้าไปนิดนึง สาม ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ติดเรื่องของการชาร์จอย่างเดียว แต่ถ้าเรื่องแบตรุ่นนี้ไว้ใจได้ ใช้งานได้ทั้งวันเหลือๆแน่นอนนะฮะสำหรับ smartphone รุ่นนี้ไม่ว่าคุณจะเปิด ห้าจี หรือว่าคุณจะเปิดเพียงแค่ สี่จี ใช้งานได้แบบสบายๆ ความร้อนคุมได้ดีมากๆ อีกสิ่งหนึ่งครับ ไม่พูดไม่ได้ครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากจะมาชูจุดเด่นเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขา เรื่องกล้องแน่นอนครับ ตามสเปคที่บอกไปในรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องที่เป็น เอ ไอ ได้กล้องหลัก สิบสาม ล้าน มีเลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้ามีมาให้อยู่ที่ แปด ล้าน เรื่องกล้องผมให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆก็แล้วกัน ด้วยคุณภาพกล้อง ด้วยการโฟกัส ด้วยโหมดกล้องที่มาเนี่ย ผมจัดอยู่ในเกณฑ์กลางๆก็แล้วกัน โหมดกล้องที่มา หน้าตาประมาณนี้ครับ มีให้เราสามารถถ่ายโหมด Portrait ได้นะครับ โหมด Portrait เราสามารถปรับพวกค่า F ได้นะครับ วิดีโอ รุ่นนี้นะฮะ เราสามารถปรับได้สูงสุดกล้องหลังนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ แบบ สามสิบ เฟรม คุณภาพวิดีโอจะอยู่ในเกณฑ์กลางๆ การถ่ายภาพครับ ในรุ่นนี้มี เอ ไอ มาให้นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยผมแอบเสียดายนิดนึงนะ ไม่มีโหมดการถ่ายภาพที่เป็นกลางคืนมาให้ แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือเขาก็ยังใส่ Light Trend มาให้นะครับ ถ่ายแสงรถวิ่ง วาดด้วยแสง โหมดที่มาก็มี super macro นะครับ มืออาชีพที่เราสามารถปรับพวก ไอ โซ ได้นะครับ ปรับ speed shutter นู่นนี่นั่นได้ slow motion แล้วก็มีการถ่ายแบบหยุดการเคลื่อนไหวมาให้ด้วย หลักๆก็ประมาณนี้นะ มีการถ่ายภาพบุคคลพาโนรามาที่เราสามารถมาตั้งเพิ่มเติมได้ เรื่องกล้องกล้องหลังที่ได้เท่าที่ผมลองผมให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆก็แล้วกัน คุณภาพไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมพูดตรงๆ ผมอาจจะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะตอนที่ผมเอาไปถ่ายกลางคืนนะครับ น้อยมีให้เห็นเยอะพอสมควร แล้วก็รุ่นนี้เสียดายอย่างหนึ่งโหมดกลางคืนไม่มี แล้วก็หลังจากที่ผมเอาไปถ่ายกลางคืนนะที่ผมเจอเลยนะครับ ผมเอาไปลองวิ่งแล้วก็ถ่ายเนี่ย มีสีอะไรที่เด่นๆเนี่ย มันจะติดอมตามสีที่เด่นๆเลยนะครับ ผมเอาไปถ่ายกลางถนนนะครับ ถ่ายในสวน ภาพก็จะอมเขียวเลย ถ่ายภาพเสา ที่มีไฟสีเหลืองๆนะครับ ภาพก็จะอมเหลืองเลย อันนี้อาจจะทิ้งไว้ให้เป็นข้อพิจารณาในส่วนของกล้องหน้านะครับ เท่าที่ผมลองกล้องหน้าก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ กล้องหน้าปรับโหมด Beauty ได้ ถ่ายย้อนแสง เอช ดี อาร์ ได้ แล้วก็วิดีโอกล้องหน้ารุ่นนี้ถ่ายได้สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ประมาณนี้ หลักๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับ TCL 20R ไฟว์ จี หรือว่าคนไทยเรียกกันก็ ยี่สิบ R ห้า จี นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็น smartphone ที่เด่นในเรื่องของการใช้งาน ห้าจี นะครับ กับราคาที่เขาเคลมไว้ว่าจับต้องได้ สเปคไม่ได้น่าเกลียดครับ สเปคดีครับ ได้ ซี พี ยู Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี ที่รองรับการใช้งาน ห้าจี แบบ Duo ได้หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ พร้อมค่า Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ การเล่นเกม touch การใช้งาน touch ติดนิ้ว แล้วก็smooth ปุดปาดมากๆ หน้าจอรู้สึกประทับใจ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับเจ้า TCL 20R ไฟว์ จี รุ่นนี้ ก็ถือว่าเป็น smartphone ที่ทำออกมาได้ดีครับ ดีมากๆอีกหนึ่งรุ่นครับ ใครที่หา smartphone ห้าจี ในราคาที่จับต้องได้ยังไงก็ฝากด้วยกันนะ ตอนนี้เขามีศูนย์บริการเขามีตัวแทนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีวีเขาดียังไง smartphone ผมกล้าการันตีเลยว่าดีอย่างนั้นแน่นอน อยากให้ลองใช้งานกันยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHangout ก่อนใครนะครับ ในคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับเซมาเซ.